เธอเธอ
จ่าเป็นไงบ้างครับ
มาดูเซฟล่างก่อนน้องชาย
สถานการณ์
เฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะเฮ้ย กุญแจแปดแสนหมี เชี่ย วางอยู่ตรงไอ้เนี่ยข้างล่างอ่ะ มาเฉยเลยว่ะ เหี้ยเออ
ใช่เหรอ
เหี้ยดอกแรก Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด ปรับราคาใหม่ถูกลงคุ้มยิ่งกว่าเดิม เติมแพ็กเกจที่ร่วมรายการและไปเหรียญ Richman Choice พร้อมผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมในเว็บและในไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไว พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop ที่เดียวเท่านั้นครับผม
โอ้โหเหมือนโชค้ชะตาเข้าข้างเรา
โอ ยเกิดยังสวยไปเลยหมีเนาะ
ไปฮะคำโตโต
Let's go มาห้องแรก ห้องแรกจะเป็นห้องนี้ไม่เคยได้ของแดง
โอเคไปเลยเพื่อน
<laughs> แบบ เงินล้วนๆ ดอกทรงแล้วหมี มันจะเกลือวะ แม่งเกลือจริงๆเลย นี่ น็อตถิ่นน็อตใจ
ใจได้บอกรัก
อารมณ์ดีน้องกู จะไปดูห้องล่างเหรอ
โอ้โห ไอ้เหี้ยของยังกึ่มเลย
เธอ กว่าจะทำใจ
จ่าเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเกลือมากแล้วห้องบน
สถานการณ์
เฮ้ยหมี เจ็ดแปดแสน ว่าอยู่ห้องล่างเลย เฮ้ยมาได้ไงวะ
ใช่เหรอ
เออใช่
ทางไหน
ห้องข้างล่างอ่ะมันวางอยู่โอ้มาเฉยเลยว่ะ เสียบก็เกลือของแนวเกลือ
เฮ้ย ผมหาตั้งนานห้องแปดแสนอ่ะ
<laughs> ดวงจัดเลยตาเนี้ย โอ้ถือว่าตานี้คุ้มครับผมเหมือนได้ของแดงสองชิ้นนะทุกคน
โอ้
ไปผมว่าฟาร์มก็
นี่กูหาตั้งนาน
<laughs> ฟาร์มไม่มีอะไรปะ หาออกเล่นดีตามใหม่ด้วยมี เซฟไม่น่าจะให้แล้วแหละดูทรงแล้วแหละ
โคตรเอาอ่ะ เยสโอ้โหและเอาจัดเลยไง มาถึงก็เอาจัดเลยู
เย็ดล ครับผมเรา ฟาร์มมาเอ้ยมีคนยิงมาป่ะหมี
นี่ไง
ข้างบนข้างหลังเหรอวะ นี่ครับพูดไม่ทันขาดคำครับผม
ไปก่อนจ้ะ ตรงนี้ที่เราไม่เหมาะ
อืมน่าจะเป็นตัวดักแหละ เหมือนจะสไนนะ
จ่าสโมกก่อน
ได้ได้พี่วิ่งเข้าไป
เราต้องถอยต้องถอยผมสโมกให้
ได้ได้พี่วิ่งเข้าไปละ นี่ไง กระสุนไม่น่าจะแรงว่ะ หรือเปล่าหรือมันจะยิงย้อนใส่โดนขาหรือเปล่าวะ ว่าปะ โอเคโอเคสวยสวย พี่ว่าข้างหน้าแม่งมีว่ะลวกทรงแล้วน่ะ นี่น่าเป็นทรงเชงหรือเปล่า
เออสโมกให้อีกครับ ได้ ผมได้ยินเสียงมันเป็น เอ็ม โฟ
เออนี่มันจะออกแล้วแท้ๆข้างหน้ามี airdrop พี่ว่ามีคนแน่เลยมี
เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงแค่เสียงใกล้ๆเลยนะ
ใช่ไหม หรือว่ามันยิงแถวฝั่งขวานี่วะ ขวาหินขวาเนี่ย ไหนวะ
ไม่แน่ใจนะจ่าแต่อย่าอยู่อย่าอยู่ตรง
มาทรงนี้อีกแล้ว ทรงกูไม่รอดอีกแล้วแบบเนี้ย
หน้าต่างนะสโคปผมบวกไม่ได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ปั๊มยา รีตัวแป๊บนึง ไปผมตัดสินใจวิ่งออกแม่งเลยนี่ไง เหมือนเสียง เอ อาร์ ห้าเจ็ดอะ มีข้างหน้าเลยเห็นปะ
จ่าผมเจ็บมาก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ ชุบได้ปะ หมี ไม่ทันแน่เลยวะ
โอ้ยเฮียยิงขาว
เอออยู่ไหนวะ
โอ้อะไรวะเฮีย
นี่ไงเจ็ดห้าเหรอ
ผมยิงเข้าเต็มเต็มเลย
เจ็ดห้าเหรอน้องกูเหรอ ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่ต้องรีวะ
ตัวอ้อมผมมีนะจ่า
โอเคโอเค
ตัวฝั่งผมมี แต่มันเจ็บมากอะแต่ว่ามันขาวอะโอ้ย แปดศูนย์ยิงไม่เข้าเหรอระยะไกล
โอ้ตายหมดเลย
ๆผมเลยนะจ่ามันวิ่งมาพอดีผมได้ยินเสียงแล้วล่ะ
ก็สองตัวไม่น่าจะไหวขอร้อยขออย่ามีสันในแล้วแค่นั้นแหละ
นั่นน่ะจ่าเห็นกล่องไม้แถวๆนั้นปะ มันอ้อมมาแถวๆนั้นแหละ
ไหนนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แถวนี้ปะ มันเซ็ตอะไรวะมันไม่เก็บเซ็ตมันวะ
ทำไมยิงขาววะไม่เข้าใจเลย
นี่ไงเสร็จแล้ว
นั่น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 แหละนั่นแหละไอ้ตัวเหี้ยนี่แหละที่ผมโดนอ่ะ
มึงดักกูตั้งแต่ข้างบนเลยนะ ไม่กล้าเข้าอ่ะ
จ่าปั๊มยาก่อนจ่าต้องปั๊มยาก่อน
กูว่าแล
นี่ไง้ตัวหลังผม
วพูดไม่ทันขาดคำเลยหมี
ตัวตัวหลังผมที่มันที่มันยิงผมอะ เมื่อวานได้ไหนมาเพิ่มอีกหัวหนึ่ง ดีหน่อย
แจ๋วเลยไว้เป็นทุนไง ที่เราเสียไปอ่ะ มาแล้วแบบปั๊บ ปั๊บนี่ไงมาว่ามี target mod เฮ้ยของแดงในรอบอันหนึ่งอาทิตย์
ได้อะไรอ่ะ
<laughs> target mod ครับผมโอ้ใช่ แม่งกึ่มว่ะ
เอ๊ะ
พอได้อยู่
ตัวอีกแล้ว
พอได้คืนพอได้ทุนคืน แต่ก็หมดอีกอะ
ตังค์ผมเหลือจ่ารู้ไหมว่าตังค์ผมเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
<laughs> อะไรวะ
ตังค์ผมเหลือสองแสนเอง
ไม่ <laughs> เป็นไร
ของแดงผมขายหมดเกลี้ยง ไม่เป็นไรจ่าเก็บไว้
เกมนี้แม่งดิ้นรนดีว่ะ
เล่นก่อนก็ได้ครับแล้วหมดจริงๆเดี๋ยวผมบอก
ไม่ค่อยได้เล่นไง ได้ได้แล้วจัดให้
ไม่ได้หมดเลยขนาดนั้น
เอาละครับจังหวะนี้มีคนมาทุกคนเรียบร้อยน้องผมตายแล้วตรงนี้ผมยืนโง่ๆเลยตอนนี้
โอ้ยกูตายเลยเหี้ยเอ้ย เห็นแล้ว
นี่เห็นหัวแล้วเรียบร้อย เห็นหัวแล้วงงนะครับเกมนี้ก็เรื่องตายก็เป็นเรื่องปกตินะผม
ไม่อยู่แถวนี้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มา
คนละตัวนะ
โอเคน้องชาย มาสื่อสารตรงนี้นี่โคตรเดือดเลยเขายิงกันแบบหมุนปุ้ยเลยตรงนี้เฮ้ย
ทิศทิศทิศ ทิศแปดห้าพี่แปดห้าแปดห้าพี่ไปละ
เจอเจอเจอขวา ตายตัวนึง พี่มานั่งซุ่มเลยวะเนี่ย
ตรงตรงไหนพี่แถวพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ร้อยสี่สิบ
น่าจะน่าจะตัวน่าจะตัวนี้มั้ง
ระวังระวังนะพี่ว่าข้างในมันมี
เอาตัวฟรีมาเล่นก่อนแล้วกัน
ข้างในน่าจะมี
ใช่ตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์ยิง
เนี่ยเบื่อแม่งทนายมันนิ่งเลย โอ้ส่องมาไม่เห็นเลยเลย
มันมีตัววิ่งเข้าฮะวิ่งเข้าไปข้างในตัวหนึ่ง
โอเคครับ
โอ้ได้ยาแดงคืนเอาเว้ยยาแดงฟรีด้วย
<laughs> เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้เล่น เอ้ยมันเงียบอย่างงี้วะยิงเสร็จก็เงียบไม่ชอบเลยแบบนี้ ระวังซอกของซอกหินน่ะ แม่งเซอร์ไพรส์ตลอดเลยอะ
เฮ้ยจะปะปะไปสไนพี่สไน
โอเค
ใช่ใช่ใช่แถวแถวเต็นท์พี่แถวเต็นท์ แถวขวามือเนี่ยประมาณนี้มั้งน้องเห็นวิ่งไปอยู่
เนี่ยเอาแม่งเลยดีไหมเนี่ย
น้องเอามาตรงป้อมมัน
โอเคเลยเดี๋ยวพี่เรียนกระสุนก่อน โอ้ยเรียนพวกกระดาน โอ้ยเซ็ตบอทเลยวะเนี่ย น่าจะกระสุนดีว่ะ
ตัวตัวข้างในพี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์ตัวข้างใน
ปืนแบบบอสอะเอเคบอสอะ
ระเบิดน้องระเบิดน้อง
อ๋อคอยไม่มีนะ ไฟนฮอล นี่ เจอวาซันดี
จริงๆมึงยัดมาในเต็นท์พี่ในเต็นท์ในเต็นท์
โอเค
แถวเต็นท์แถวเต็นท์
โอ้ตีดีกู โอ้วิ่งเลยซันดี
ไอ้บอทเหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่ง ล้มล้มล้ม
สวยพี่ ตายตายตาย
สวย
เฮ้ยข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
เฮ้ยข้างบนมีข้างบนมีอีก
ข้างบนย่องข้างบนย่อง โอ้หรือข้างในวะ
ข้างในข้างในข้างใน แล้วอยู่ข้างในเลย แป๊บนึงพี่รีแก้ปวดก่อน
ตายตายตาย
ไม่ไหวกับเดย์จริงว่ะ
ไม่ไหวกับเดย์ดิพี่มาดิ
เดี๋ยวรีตัวกันทำนึง ไหนดูนี้ดูของนี้ โอ้โมซิ่งกับกำเลยเจ็ดยับโอเค
ไอ้เหี้ยสมบานเลย
เตอเตอโอ้โหลิกอะไร มีอะไรวะ ตะโขบดีวะ
การละครั้งหนึ่ง <laughs> การละครั้งหนึ่งเฉย
เก็บบทอะ หิวอะช่วง เขาเล่นเขารวยเอาเลยเอาไอ้เราแล้วแม่งจนจัดเลย อืมกระสุน เก็บปวดมา ระเบิดหน่อยเออได้ระเบิดมาใช้ไหม
โอ้ย
นี่ไงหมี
ไอ้ย่า
เอ้ยไม่ใช่สันนี่
ข้างหน้าพี่เลย
พูดไม่ทันขาดคำเลยนะ
ไอ้เหี้ย เอ็ม หนึ่งศูนย์กูวิ่งหาตั้งนานไม่เห็นไอ้สัตว์กูคิดว่าตายแล้ว
แม่ง
ไอ้สันขวน
มิ่งจัดเลยอะ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมแป๊บนึงนะพี่
โอเคโอเค ไม่เห็นตัวไปเนี่ยอยู่ไหนวะ อ้อมมาแม่งเลย อยู่ฝั่งนี้เนี่ยเลยวะ นี่กับสไนนี่แบบ นอนนี่เฮ้ยนอน นี่ไง โอ้ไม่โดนเลย เห็นตัวแล้ว วิ่งเข้ามา สักวิ่งเข้ามาอีกกูก็จะวิ่งออกไป
ไม่ตายอีก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งนิ่งจริงนะพี่
เออ เนี่ยอยู่ข้างบนเลย เอาแม่งเลยเหรอ ข้างบนกูกักกูกักเนี่ย
ดึงแก้ปอดหน่อยนะพี่อา
โอเคครับ มันย่อง นี่มันก็พี่เหรอวะซันเดย์ โอ้ยข้างบนเลยวะ
ระวังข้างหลังนะระวังข้างหลังนะ
ตาย
ไอ้เหี้ยตายยากแล้วมึง
อืมกูตามหามึงตั้งนานมาจากไหนเนี่ยตายอีก โอ้มาจากไหนเยอะแยะวะ
ไอ้เหี้ยคิตตี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เหลืออีกตัวหนึ่ง มันจากไหนเยอะแยะของมึงวะเนี่ย โอ้สโคปถอดไว้แน่เลยอ๋อแกจะ
มันน่าจะถอดต่อพัตตา
แกจะชาร์จเนี่ย เอาไว้เช้านี่ไอ้เจอละ จะถอดจะวิ่งชาร์จเลยเหรอวะ พ่อหนุ่มคนนี้นี่
นี่ไงสโคปมันก็มี
เออถอดไว้ไงเล่นที่แคบ ไม่เอาเรื่องเป็นงานนะตัวนี้ นี่จะปวดใหญ่ด้วย เหี้ยมันมาจากไหนอีกวะ โอเคเดี๋ยวรีกระสุนก่อนซันเดย์
จะลงในห้องเซฟก่อนก็ได้จ้า
โอเคครับ
เออมุมเนี้ยซ้ายมือจ้า
จ๋าว่ามันกี่ตัวเนี่ย ยิงตายไปข้างนอกตายไปตัว ตีใหม่เนี่ยซันเดย์ ตายแล้วเอากูแล้ว <laughs> พี่จะรอดไหมเนี่ย มามึงวิ่งมาดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตีหงายหลังไป บักหำ ตายวะ โอ้สกา เมื่อกี้น่าจะยิงโดนขอบขอบเกาะขาวเลย เอาดิมึงนิ่งกูก็นิ่งอ่ะ มึงนิ่งกูก็นิ่งอ่ะ ไอ้ยี่นี่เชิงจัดเลย ไอ้เหี้ยย่อง จัดดิ หนึ่งย่องนี่ ไงหูฟังกูดีเว้ย แต่หูฟังอ่ะไอ้นี่ก็ได้ยิน มันย่องใกล้ๆไงหูถ้าย่องใกล้มันได้ยินหมดเลยนี่หว่า ถ้าเหลือตัวนี้ตัวเดียว สบายเลย โอ้ไม่ชอบเลยมันเชิงกันแบบ เอาแม่งเลยด้วยซันเดย์ เอ้ามีข้างนอกอีก โอ้โหหลายตัวยังวะ เอาข้างในก่อนละกัน นี่ไงมึงเอียงทำไมเนี่ยเพื่อน มึงยังเหลืออีกเหรอวะเนี่ย หัวหัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ทันเห็นหัวแล้วโอ้ย แม่งเอ้ย